Talkative อังคารนี้พบกับคอลัมนิสต์ฝีปากจัดจ้าน ที่จะมาถ่ายทอดทุกเรื่องราวในวงการลูกหนัง ผ่านแนวคิดและประสบการณ์ในแบบฉบับบ.บู๋
เดือนที่แล้วบ.บู๋พากษ์บอลมีเด็กผู้จัดการมาสัมภาษณ์ลงไปปุ๊บโอ้โหมึงไปตายซะ มึงไปตายซะเอาไอ้เหี้ยนี่มาพากษ์บอลทำไม น่าคิดกูไปฆ่าพ่อมึงเหรอเนี่ยกูพากษ์บอลกูแค่พากษ์บอล มันด่าแล้วแบบบางทีมันด่าในสิ่งที่เราไม่ได้ทำแล้วเราแบบเฮ้ยอย่างนี้คนอื่นเขาเข้ามาอ่านเขาเข้าใจผิดหมดอะแล้วเราเข้าไปแก้ตัวไม่ได้อะมีแบบเฮ้ยน่ารำคาญ พากย์ไม่รู้เรื่องไม่มีข้อมูล กูแบบโอ้โหอ่านมันไม่รู้จะอ่านยังไงแล้วกลัวหลุดกลัวพลาดถ้านักบอลฝรั่งไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมเขาจะมาคิดว่า ต้องขยันฝึกซ้อมมากขึ้นแสดงให้โค้ชเห็นว่าทำไมมึงไม่เอากูลงกูจะแสดงให้มึงเห็นว่ามึงคิดผิดว่าทำไมไม่เอากูลงนี่คือทัศนคติของฝรั่งนักบอลไทยเวลาไม่ลงกินเหล้า โค้ชแม่งไม่เอากูโค้ชแม่งไม่เอากูไปบอกกับเพื่อนกูซดซิงเลยว่ะกินเบียร์ดีกว่า
แค่ได้ยินชื่อก็การันตีความแซ่บจะโหดมันฮาขนาดไหนห้ามพลาด 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ทางสถานีซุปเปอร์บันเทิง